บอกตัวดีเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับของแม่หมูกับพ่อหมูสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อหมูกับแม่หมูคือเก่าพ่อตะหนาไก่กับหนาปลากับหนาพ่อหมูนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่มีโอกาสได้ไปทางใดดอกบ่มีโอกาสได้ไปทางอื่นวัดนั่นวัดนี้ผู้นั่นผู้นี้คือบ้านคือเมียงเพิ่นดอกค่ะพี่น้องค่ะ ไก่ก็สุกแล้วปลาก็สุกแล้วสำหรับผู้ใดแวะเวียนผ่านไปผ่านมาที่บอกว่าอยากแวะมาทักทายพ่อหมูกับแม่หมูเด้อค่ะเด้อกับแม่หมูยินดีต้อนรับ เดี๋ยว พ่อหมูว่ามื้อนี้ อยากสรุปหวยให้ว่าซั่นมื้อคืนฝันจักสิคิวบ่คิวแต่ว่าก็อยากเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่าซั่นค่ะเรากำลังเอาไก่ลงอีกรอบที่สองอยู่รอบแรกสุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะอบไปเรื่อยๆนะคะพ่อหมูว่ามื้อนี้ประมาณ500ตัวว่าซั่นค่ะพี่น้องเฮ็ดจังได๋สิพอขายตั้งว่า500ตัว อบอยู่เบิดมื้อเบิดเวียนจนฮอดค่ำพุ่นล่ะค่ะพี่น้องมีพ่อแม่พี่น้องแวะเวียนผ่านไปผ่านมาลูกค้าหลายเท่าใดก็ขึ้นหลายเท่านั้นค่ะ
ครับอยู่นี่ นี่แต่มันไม่ได้น้อยครับไอ FC มาเนี่ยครับสิไปเรื่อยๆครับเมื่อนี้ รองรับวันหวยออกครับผมรองรับเมื่อนี้
ค่ะ เดี๋ยวสิซององค์
แล้วเราหวยจะออกเมื่อนี้ พอหมูขึ้นเต็มที่แล้วครับเมื่อนี้แล้วก็4 องค์ 2 องค์ 3ไปครับผม
ค่ะมีหลายองค์ค่ะพี่น้อง
ซาใจจะขึ้นได้จะพันชีวิตพุ่นละครับผม ครับผมสวัสดีครับพ่อครับพ่อหมูเก่าทุกวันที่1และ16ครับผมวันที่พ่อหมูมีความหวังหรือ FC ก็มีความหวังคือพ่อหมูบ่พ่อหมูก็สิมาสรุปหวยให้เมื่อนี้เนาะแล้ว FC ที่ติดตามพ่อหมู ที่รอว่าพ่อหมูสิสรุปหวยตัวใดเมื่อนี้ วันนี้พ่อหมูก็คือกันครับแต่ละคนครับผมพ่อหมูก็มีความหวังพ่อหมูก็คิดว่าจังไดกับงม12 ล้านภายในปีนี้ครับผมงวดแรกคืองวดนี้ครับผมจะเอาพ่อหมูไปจองชื่อไว้แล้วเนาะ คุยกับเพิ่นเมื่อคืนฝันดีครับผม ฝันว่า สิถึง12 ล้าน เมื่อนี้ละพ่อหมูสิพ่อ FC รวยมาดูพ่อหมูสรุปหวยตัวไหนเด่นตัวไหนดับตัวไหนดังมาตัวไหนตัวไหนน่าเล่นหรือตัวไหนไม่น่าเล่นพ่อหมูสิสรุปให้เมื่อนี้ครับผมอ่ะ มาเบิ่งกันครับว่าตัวดีของพ่อหมูสีมาวิ่งงวดนี้ตัวไหนเด็ดตัวไหนดังเนาะพ่อหมูก็มีให้เล่น2ตัวแต่ว่าในความรู้สึกความน่าจะเป็นความน่าจะคิดฮอดที่สุดก็คือนี่ตัวนี้ตัวเดียวครับผม เลขวิ่งเด่นพ่อหมูว่า6น่าสิมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม6นี่มา1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับผมบ่มาร้อยเนี่ย เบิ้งดีๆรถว่ามาล้านเลยครับผมล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ6กับมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะมาเบิ้งอีกว่าตัวที่มาลองนี่ ก็เด่นขึ้นกันครับผมเด่น1ครับผมเด่น1 1นี่ วิ่งได้เลยครับผม มา100%ครับ มา1,000%เลยไปหนึ่งนี่ ครับผม มักแห้งเป็น6เนาะพ่อหมูมักงวดเนี่ยเนาะ FC มักคือพ่อหมูบ่ถ้าใครเอา6ไปยืนใส่กับมัก6 9 6 7 6 8 6 0ฮอด6 9ก็ได้แล้วแต่สิเป็น1เนาะ1นี่ก็มาแห้งครับพ่อหมูว่าการควบหนาจะเป็นเนาะถ้า วิเคราะห์คือกันล่ะครับผมโห้ยบอลเนาะถ้า1มา0จะหายครับผมถ้า1มา0หายเลยความคิดของพ่อหมูถ้า0มา1ตายครับผมแต่ในความรู้สึกพ่อหมูว่า0นาสิดับแล้วครับผมวันนี้ ตายคอรอครับผมตาย
ศูนย์มาสุงวดเด้อ
ตายไปครับอันนี่แล้ว0ครับผม <laughs> 6กับ1น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็เบิ่งเลขที่พ่อหมูเฮ็ดไว้เนาะก็สิมี17 18 19และก็26 28 16ครับผมมาเบิ่งว่าพ่อหมูสิการันตีให้ว่าเล่นตัวไหนมาตัวไหนจะทิ้งตัวไหนเนาะประมาณนั้นพ่อหมูก็เล่นตัวใหม่ได้เนาะยังพ่อหมูเฮ็ดให้แล้วนี่28 26 16ตัวนี้จะเป็น17 18 19ครับผม พ่อหมูฟันธงเลยครับผม
อืม
บอฟันดอกคอฟันธงเลยครับผมนะฟันธงพ่อหมูคิดว่าควบหนาสิเป็นเนาะถ้าพ่อหมูเล่นได้พ่อหมูจะเล่น26ครับผม ลองลงมาก็จะเป็น16ครับผม อันนี้เด่น ครับผมลอง16เด่น26เนาะครับเนาะความนายเป็นคืออาจจะเป็นบนหรือล่างพ่อหมูกับฟันธงมาได้ว่าบนหรือล่างความนายจะเป็นมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมมาดูตรงฝั่งนี้ครับผมฝั่ง18 17 19พ่อหมูฟันธงให้17ครับผม เด่น ครับผมลอง จัดไป19ครับผมคือเล่นได้เลยครับหลัก1ถึงหลัก9เนาะพ่อหมู ฟันธงให้ถ้าเล่น2ตัวได้ให้เล่น26กับ17 5ในความน่าจะเป็นคือ อันแล้วมันบ่ รัฐบาลบ่กล้าขายเฮาแล้ว17 1 126นี่รัฐบาลบ่ขายเฮาไปเล่น28ได้เลยครับผม มาเล่น28ได้เลยถ้า26ตายเนาะ ถ้า19กับ17อันมาเล่น18ครับผมไม่ต้องมาเล่นตัวอื่น ความน่าจะเป็นนี่พ่อหมูฟันธงครับผมมาล้านเปอร์เซ็นต์เล่นได้เลยครับผม พ่อหมูเสียให้26 17ครับผมเล่น2ตัวนี้ฟันธงครับผมถ้าบ่ออกผมเอาข้อแม่หมูเป็นประกันเมื่อนี้ครับผม4 โมงเย็นพ่อกันครับผมแล้วก็พ่อหมูอยากฝาก FC ทุกคนให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะบ่ให้เล่นหลายครับผมแล้วก็เล่นเป็นแนวทางว่าตัวละพัน 2,000จะเล่นคือพ่อหมู พ่อหมูก็จะเอารถกระบะไปจำเมื่อนะครับผมเลยไม่แล้วไปเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับคาซับตะไคร้พ่อหมูแน่เนาะครับเนาะเมื่อนี้พ่อหมูก็ อยากให้ FC แต่ละคนโชคดีโชคหมาน มันหมานครับเมื่อนี้พ่อหมูก็ ของคลิปนี้ งวดหน้าพ่อหมูจะออกคลิปให้ไหมสำหรับคลิปนี้พ่อหมูกล่าวสวัสดี FC แต่ละคนครับผมมันหมาน